สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยสบายนะครับมองโลกกับ ArjarnSek นะครับช่วงเช้าๆบ่ายๆนะหาน้ำดื่มชากาแฟหรือว่าน้ำผลไม้น้ำเต้าหู้นมถั่วเหลืองนะครับมานั่งทานกันนะครับใกล้ๆนะเดี๋ยวขอเริ่มต้นก็ขอจิบกันเลยนะครับ วันนี้จะมาชวนคุยกันถึงวิถีทางโลกและวิถีทางธรรมในช่วงแห่งสงครามนะเป็นอย่างไรนะครับคือช่วงนี้ต้องบอกว่าเราเห็นความขัดแย้งของโลกเนี่ยเยอะเลยนะครับมี เรื่องของ เขาเรียกว่าความขัดแย้งและสงครามหลายจุดนะอย่างสงครามในยูเครนสงครามในกาซาสงครามในทะเลแดงอย่างเงี้ยนะคำถามคือ เรามองเห็นอะไร นะครับ ก็หนึ่งนะเรามองเห็นการต่อสู้นั่นแหละครับแล้วก็การสังหารชีวิต นะเรามองเห็นการอ้างเหตุผลนะความถูกต้องชอบธรรมมีการอ้างกฎหมายนะครับแล้วก็มีเรื่องของการอ้างกฎบัตรใช่ไหมนะที่เรามองเห็นกันกฎหมายกฎบัตรการโต้เถียงการตำหนิกันการประณามกันในการประชุมนะอย่างในสหประชาชาติในสภาความมั่นคงแห่งสหประชาชาติถูกไหมนะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันก็คือวิถีทางโลก นะครับ ถ้ามองวิถีทางธรรมล่ะ นะก็คือเขาอยู่กันในกรอบศีลห้าไหมเนี่ยนะในทุกวันนี้ นะเขาอยู่กันในกรอบศีลห้าไหมท่ามกลางไอ้ความขัดแย้งสงครามเนี่ย ซึ่งในสภาวะแห่งสงครามที่เห็นในทุกวันนี้นะครับต้องบอกวิถีทางธรรมนี้ล้มเหลวสิ้นเชิงเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่า ก็มันยังมีการฆ่าสังหารทำลายชีวิตและทรัพย์สินกันเป็นปกติเลยในทุกวันนี้โหดูข่าวโดยเฉพาะช่วงสงครามเนี่ย ทำกันเป็นทุกวันเลยนะครับก็เรียกว่าเดลี่นะมีการโกหกบิดเบือน บิดเบี้ยวใส่ร้ายป้ายสีกันเป็นปกติเลย เพราะฉะนั้นยุคสมัยนี้ต้องบอกว่าวิถีทางธรรมเนี่ยมันไม่เห็นนะ เห็นแต่วิถีทางโลก และดังนั้นในช่วงแห่งสงครามเนี่ยผมบอกตรงว่า มันน่าจะวิถีทางโลกเนี่ยเด่น ก็คือการต่อสู้กัน นะครับเด่นเลย วิถีทางโลกนะครับ นะที่จะตอบโจทย์เนี่ยในรอบนี้นะครับในท่ามกลางยุคสมัยนี้นะวิถีทางโลกและวิถีทางธรรมเนี่ย คือวิถีทางธรรมเท่าที่ผมดูเนี่ยเท่าที่ผ่านมานะผมว่าล้มเหลวแล้วล่ะ ตอนนี้เหลือแต่วิถีทางโลกนะครับ ที่จะตอบโจทย์เท่านั้นนั่นคือการใช้กำลังทางการทหาร ภายใต้มุมมองการตัดสินใจของบรรดาผู้นำเท่านั้นนะครับที่จะตัดสินใจต่อไปอย่างไร ผู้สายง่ายคือ ตอนนี้ถ้าเกิดถามผมเนี่ยนะเนี่ยเหมือนกับมนุษย์เราอะนะคุยกันนะพูดถึงศีลเนี่ยผมว่าโอ้โหมันคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วล่ะนะต่างฝ่ายต่างก็ใช้กำลังทางการทหารใครมีอาวุธดีกว่าเหนือกว่านะครับ วันวิถีทางโลกและวิถีทางธรรมในช่วงแห่งสงครามก็ต้องบอกว่าวิถีทางธรรมเนี่ยหลบ ไปนะครับวิถีทางโลกเนี่ยมาแรง นะท่านที่สนใจนะครับการวิเคราะห์ผ่านมุมมองรายการผมนะครับก็สามารถรับชมได้นะครับในคลิปสัมมนาออนไลน์4สัมมนาออนไลน์ที่น่าสนใจนะครับต้องบอกน่าสนใจจริงๆมันจะปูพื้นฐานท่านเข้าใจการเปลี่ยนแปลงในทศวรรษ 2020 นี้เลยนะครับซึ่งจัดทำไปแล้วนะ ก็เรียกว่าสัมมนาออนไลน์สดผ่านไปแล้วปี 2 ปีที่แล้วนะซึ่งใครได้เข้าประชุมอาจจะรู้ว่าผมมองเตือนอะไรกันไปเมื่อ 2 ปีที่แล้วแต่คราวนี้เอามาลงไว้ในช่องผมละนะครับ แล้วก็คลิปนะโมเดลนะการคิดวิเคราะห์คาดการณ์โอกาสของน่าจะเป็นในปีนี้ 2024 ที่เศรษฐกิจถดถอยและสงครามใหญ่จะขยายตัวบานปลาย โอกาสเขาน่าเป็นอย่างไรอันนี้ผมเพิ่งทำต้นปีนี้น่าสนใจเหมือนกันนะ เพราะตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้วนะครับการขยายตัวบานปลายของสงครามซึ่งผมคาดการณ์เลยว่าโอกาส 70% จะเกิดขึ้นในต้นปีเนี่ย 2024 มันเกิดขึ้นแล้วนะครับการโจมตี นะครับในทะเลแดงนะในเยเมนนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมมองต่อไปก็คือว่าถ้ามันเกิดการป้อนกลับแบบบวก น่ากลัว ท่านที่ ดูในคลิปผมแล้วท่านจะทราบว่าน่ากลัวนี่แปลว่าอะไร มันเร็วมากนะครับแล้วก็ยังมีคลิปใหม่ล่าสุดนะครับอีก4คลิปเหมือนกันที่พูดถึงนะครับว่า เงื่อนไขสำคัญบริบทอะไรของเหตุการณ์สถานการณ์เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8ที่จะนำไปสู่การขยายตัวบานปลายของสงครามการทรุดตัวของเศรษฐกิจ และจะเป็นชนวนนะครับไปสู่สงครามใหญ่และสงครามโลกครั้งที่3ได้นี่ก็น่าสนใจมากนะครับรวมๆไปที่เล่าไว้ฟังนี่ก็10กว่าคลิปแล้วนะครับท่านที่สนใจนะครับต้องสมัครเป็นสมาชิกเข้ามาในช่องผมนะครับขั้นตอนวิธีการสมัครทำอย่างไรดูจากลิงก์ใต้คลิปนี้นะต้องขอขอบคุณนะครับทุกการสนับสนุนจากทุกท่านมาณที่นี้รวมถึงท่านที่นะต้องการร่วมสนับสนุนช่องผมนะไม่ว่าจะเลี้ยงกาแฟผมนะผ่านปุ่มขอบคุณหรือว่าการกดดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็เป็นการร่วมสนับสนุนช่องผมเช่นเดียวกัน หรือการให้คำวิพากษ์วิจารณ์ดีๆร่วมแบ่งปันในช่องผมนะครับก็เป็นการร่วมสนับสนุนช่องผมเช่นเดียวกันนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านมาณที่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ